สวัสดีครับพวกเรา
PERSES สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้โอริโอเป็นไงบ้างคะวันนี้มาโชว์ step กัน
ผมก็จริงๆ happy มากครับดีใจมากเพราะว่าเรารู้จักโอริโอกันอยู่ดีแล้วมันเป็นอย่างดีแล้วแล้วก็กินตั้งแต่เด็กบิดชิมครีมจุ่มนมนี่คือโตมาโตมากับสิ่งสิ่งนี้เลยผมก็ดีใจมากที่เขาได้ออกรสชาติใหม่ แล้วก็ได้บอกว่าได้ทำ collab กับทาง Baby Monster ด้วย
ครับ
ก็
มีรสในใจกันไหมมีรสชาติในใจกันไหม
ผมชอบรส original อยู่แล้วครับ
อ่า
แต่ต้องเปิดใจกินรสใหม่อยู่ดี เพราะว่าเขาออกมาเราก็ต้องแบบลองชิม แล้วก็อร่อยจริงๆมัชเมลโล่ครับ
คือรสอะไรนะ
แต่พี่อยากรู้ว่าเก็บเต็มเก็บเต็มได้บิดกลุ่มนมตอนอายุกี่ขวบ
โอ้โหจำไม่ได้เลย
นานอยู่นะ
คือตัวเท่าฝาหอยเลยล่ะครับใช่
เขามีแต่อย่างอื่นเปรียบเทียบวัยรุ่นอยู่นะ
ตัวเท่าฝาหอย
เราชอบกินโอริโอกับอะไรบางคนชอบจิ้มจิ้มนม
จิ้มจุ่มนมเหรอครับ ชอบกินโอริโอกับอะไร
ผมชอบกินเป็นเมนูแบบปั่นปั่นนมสดอะไรอย่างเงี้ยแบบโอริโอปั่นอะไรอย่างเงี้ยก็อร่อย
ผมชอบกินกับกล้วย
เฮ้ย
มันให้ feel แบบบานอฟฟี่ให้ feel เหมือนบานอฟฟี่อะไรเงี้ย
อ๋อเป็นแครกเกอร์อย่างเงี้ย
ปั่นรวมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วกินด้วยกันกับนม
ผมชอบกินกับขนมปังเอาขนมปังแล้วก็ประกบโอริโอแล้วก็กัด
จริงเหรอ
พายครับ
ว้าว
พี่เนี่ยพี่เนี่ย
ผมชอบกินคนเดียวครับผม
แยกย้าย
ไม่กินเวลาอ่านหนังสือ
อ๋อ
ขอเจาะลึกขอเจาะลึกรสใหม่นิดนึง
เออ Marshmallow
มันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ คือตัวมัชเมลโล่แบบว่ารสชาติเนี่ยมันเป็นไส้ที่ให้ความหวานกำลังพอดี แล้วก็นิ่ม แล้วก็เป็น texture ใหม่ๆ คือยังคงความเป็น original ของ Oreo อยู่ แต่ว่ามีกลิ่นหอม แล้วก็มีความหวานที่มันหวานขึ้นมานิดนึงครับผม ใช่ แล้วก็มีลายด้วย
อ่า
มีลายของน้องๆ Baby Monster ที่เขาบอกว่าเขาออกแบบกันเองใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันจะมีมีแบบการ์ดด้วยแบบว่าถ้าแบบแฟนๆแบบ Monstiez ทุกคนถ้าได้การ์ดไปหรือว่าแบบได้แบบโอริโอน่าจะแบบสนุกว่าแบบเอ๊ะเปิดมาจะได้ลายของใครนะอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เราก็ลองไปแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไกด์ใครบ้าง
มีได้
น้องน้องชิคิต้าออกออกน้อยสุดเลย
เออ
ตัว secret
เป็นใบแลเหรอใบแล
ใบแรใบแร
ที่ได้
อ่ะอยากให้พวกเราฝากโอริโอหน่อยค่ะ
ครับผม
ครับผมก็ขอฝาก Oreo รสชาติใหม่ด้วยนะครับผมแบบว่าเป็นรสชาติที่ collab กับทาง Baby Monster นะครับรสชาติ Marshmallow ครับ แล้วก็งานงานของงานที่เนี่ยยังมีจัดเรื่อยๆเลยครับผมก็สามารถมาร่วมกิจกรรมแล้วก็มาสนุกได้นะครับ
ครับผม
อ่ะฮอตมากช่วงนี้ออกงานแทบทุกวันเลย
เจ็ด
ครับผม
ออกไปแล้วแปดวัน
เป็นไง
ครับ ดีใจครับ happy ที่ยังมีงานอยู่
เอเนจีเราล้นเหลือขนาดนั้นเลยเหรอ
วิสบายมากพี่
ใช่ครับสบาย
สบายเนอะ
สบายครับ
สบาย
วันก่อนเราอาจจะถามเยอะวันนี้มีเรื่องอะไรจะพูดพูดได้เลย
อาจจะหมดเรื่องถาม
วันนี้เอาอย่างเงี้ยวันนี้อยากคุยอะไรพวกพี่
เออ
คุยสิ
ได้เลยครับ มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมอีกไหมครับพวกพี่
เออ
เกี่ยวกับเรื่องแบบ เฮ้ยนั่นเกิดชีวิตประจำวันพวกผม
เป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ทำอะไรอ่าพวกแบบว่า hobby อะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้ตื่นนอนกี่โมง
เอ๊ะเมื่อเช้าคุณไปวิ่งมาไง
ผมหกโมงครับ
เฮ้ย
ใช่ครับไปวิ่งมานี่สวนเบญครับ
ตื่นเพื่อมาวิ่ง
มากเลย
ถ้าตื่นมาวิ่งอ้าวตื่นมาทำไมล่ะ
อ่าแล้วก็
ตื่นมาวิ่ง
ถามไง
ใช่มาวิ่งประมาณเจ็ดโลแล้ว
ชวนเพื่อนๆไหมหรือว่าเราคนเดียวเลย
อ๋อมีเพื่อนคนหนึงเป็นเป็นนางแบบคนหนึงใช่ครับใช่ชีกำลังแบบว่า ไอ เอฟ อยู่
ไอ เอฟ เหรอ
ใช่เราก็เลยแบบว่าเอ้ยเราเป็นเพื่อนเขา
เหมาะกับเป็นคนไทยดี
อะไรนะครับ
เหมาะกับเป็นคนไทย
เหมาะเป็นคนไทยเพราะว่า
ไปเรื่อย
ซึ่งคนอื่นก็ตื่นเช้าเหมือนกันแหละ
นี่ไงคนตื่นเช้า
ผมตื่นผมตื่นหกโมงครึ่งวันนี้ไปฟิตเนสครับ
ไม่ใช่ไม่ได้นอนเพราะอะไรออกกอง
วันนี้ไม่ได้นอน
นอนแล้วนอนแล้วแบบว่านอนแล้วก็รีบตื่นขึ้นมาแต่งหน้าทำผมแล้วก็ไปออกกองแล้วก็มางานนี้เลยครับวันนี้
เสร็จกองกี่โมงเมื่อคืน
เสร็จกองประมาณตีสามกว่าๆใช่
แล้วตื่นกี่โมงตื่นกี่โมง
ตื่นแปดโมงใช่
แต่ก็ยังได้นอนอยู่ใช่ไหม
ใช่แน่นอนอยู่
balance เวลาพักผ่อนกันยังไง
อุ้ยตอนนี้เละเทะเลยครับ
แล้วแต่วันเลยครับ
อาจจะว่า balance ไม่ได้
พี่ปาล์มทำไงพี่ปาล์มทำไงจัดสรรเวลายังไงเนี่ย
ของผมแล้วแต่วันเลยครับแบบบางวันก็ถ้าเลิกดึกก็จะนอนน้อยหน่อยอะไรเงี้ยเพราะช่วงนี้ก็เลี้ยงแมวเนาะเป็นพ่อแมวก็ต้องตื่นเช้าเผื่อเวลามาหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีเรียนเช้าทุกวันเลยครับเทอมนี้
แล้วมี plan จะส่งลูกเข้าแบบระบบการศึกษาไหมครับ
โรงเรียนแมวไง
เรียนแมวเหรอ
ใช้วางแผนยังไงบ้างกับลูกๆทั้งสองคนว่าอยากจะให้เรียนโรงเรียนอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นผู้ปกครองเนี่ยเขาจะวางแบบ budget ไว้สำหรับแบบว่าลูกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเรามีไหมไหม
แต่ยังโมจิเห็นเรียนเรียนที่บ้านนี่ใช่ไหมโมจิเรียนที่บ้านนี่
เรียนที่บ้านผมสอนเองแล้วก็เดี๋ยว
ปาล์มสอนเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวส่งทำงานเลย
ยังไง
ลูกต้องออกมาดีแน่ๆ
โมจิเก่ง
เราพยายามสอนให้น้องแมวพูดภาษามนุษย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
สอนไปกัน
ทุกวันทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ครับ
คนไทยมากเลยครับ
ตอนนี้ลูกจำหน้าได้หรือเปล่า
จำได้ครับจำได้ครับลูกแบบตื่นมาแล้วต้องมาปลุกทุกเช้าครับ
ชื่ออะไรตัวนั้นชื่อเมจิอะไร
เฮ้ยจูเน่โมจิกับจูเน่
จูเน่
ลูกกับเราใครพูดเยอะกว่ากันคะตอนนี้
ใครกวน
เหมือนตอนนี้จะไม่มีใครพูดกันในห้อง
introvert
introvert หมดเลยครับตอนนี้
แต่อันนี้วันนี้ปักกี้ได้ได้เต้นสักที
วันนี้อึดอัดมาแล้ว
อัดไม่หลายงานแล้วที่แบบไม่ได้ขยับขยับร่างกาย
ใช่ครับก็คือจริงๆก็อยากเต้นทุกงานแต่ว่าแบบที่ผ่านมาก็เหมือนแบบอ่ะพักก่อนให้มันแบบได้ที่ อันนี้รู้สึกว่าเริ่มได้ที่แล้วก็เลยอ่ะกลับมาเฉิดฉายเหมือนเดิม
แต่วันก่อนก็อดใจไม่ไหวนะ
คุณหมออนุญาตแล้ว
อะไรนะครับ
คุณหมออนุญาตแล้ววันนี้
ถามถามทีละคนได้เลยเปิดโอกาสนะ
ยัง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 คือจริงๆหมอก็อยากให้พักอยู่แหละแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะได้แล้วแหละ
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างนานนานๆได้ออกแบบ
ก็จริงๆคิดถึงคิดถึงแบบว่าอยากเต้นทุกครั้งจริงๆถึงนั่งอยู่ผมก็เต้นอยู่ในใจลึกๆอะไรอย่างเงี้ย
แบบใหม่นะ
ไม่ได้นั่ง
แต่วันนั้นไม่ได้ในใจนะ วันนั้นหนูก็ลุกขึ้นเอง
อ๋อมันแบบทะลุใจออกมาเลยพี่ออกมาข้างนอก
มันต้องระวังอะไรขึ้นอีกไหมอะไร ช่วงกว่าจะถึงคอนเสิร์ตนะเดือนกว่า
คิดว่าน่าจะเน้นเรื่องการพักผ่อนกับดื่มน้ำให้เยอะๆแล้วนะครับผมซึ่ง
ตอนนี้ก็ยัง
ยากใช่ยังทำไม่ได้เลย
ก็คือดื่มน้ำวันละแปดชั่วโมง นอนวันละแปดแก้ว
โดยประมาณอะไรประมาณนั้นใช่ครับ
คนอื่นอะห่วงเรื่องสุขภาพบ้างไหมคะเพราะว่า
สุขภาพเหรอครับ
ไม่เพียงพอ
แต่เขาเขาออกกำลังกายกันอยู่แล้วนะ
จริงๆผมพวกผมสามคนที่เรียนจบแล้วก็อาจจะหาเวลานอนได้เยอะกว่าน้องๆน้องๆแบบต้องตื่นไปเรียนก็สู้ๆฮะ
ตบไหล่
ไม่มีอะไร
ขอบคุณนะ
ทำอะไรไม่ได้
ขอบคุณนะช่วยได้เยอะเลย
กิตินเป็นไร
ฮะ
เมื่อกี้
กิตินง่วงหรือเปล่า
ฟังอยู่ครับฟังอยู่ว่าพวกเขาพูดอะไรบ้างเพราะเมื่อกี้ผมพูดไปเยอะแล้ว
เปิดโอกาสไงวันนี้อยากคุยอะไรก็แชร์กันเนาะ
ได้ครับแล้ววันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ
หรอ
อย่างอย่างนั้นเลยอย่าพึ่งค่ะ
โอเคอย่าเพิ่งค่ะ
ภาพเลย
มีอีกงานนะ
<laughs>
โอ๊ยตายละ
แต่ละคนเสียดายชีวิตช่วงวัยรุ่นของตัวเองไหม
นี่ไง
ดราม่าเลยนะดราม่า
ดิฟ
ทิฟ้าทิฟ้า
เออทิฟ้าดูไหมว่าจะจะตายไหมหรือเปล่าตายไหม
ตอบไม่ได้เลยอ่ะเริ่มก่อนเลยใครดี
คุณรู้สึกเสียดายช่วงชีวิตวัยรุ่นไหม
ปักกี้เลยอ่ะปักกี้ปักกี้
เอ้ย ผมเหรอ ผมจริง ๆก็มีมีมีบาง moment ที่รู้สึกว่าเออเราอยาก enjoy กับเพื่อน แต่ว่าคือตอนนี้ผมกำลังพยายาม balance อยู่ว่า อยากให้เราสามารถแบบทำทำงานไปด้วยได้ แล้วก็เรายังได้แบบความทรงจำหมายเขาเรียกว่าเหมือนแบบได้ประสบการณ์กับการทำงานในชีวิตจริงกับ PERSES ด้วย แล้วก็ในฐานะเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ก็กำลังเรียนหนังสืออยู่ด้วยผมกำลังพยายามทำให้แบบ Two Lives แบบเดินไปด้วยแบบพร้อม ๆ กันอยู่เพราะว่า เคยคือผมว่าเป็นเด็กที่โตมาในยุคโควิด ช่วงมัธยม แล้วมันต้องเรียนออนไลน์แล้วแบบแม้แต่ปัดฉิมผมยังต้องปัดฉิมออนไลน์อะพี่ใช่แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเสียดายมากเลยแบบช่วงม หก เป็นช่วงที่ทุกคนจะแบบฉันคิดถึงเพื่อนนะแต่ว่า moment ของผมคือแบบอ่านักเรียนจบม หก แล้วนะกดออกซูมปึ้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเราเราอยากจะ enjoy ทุก moment หลังจากนี้ให้ได้มากที่สุดใช่ครับ
ครับของผมที่จริงก็เสียดายแหละครับด้วยความที่แบบเราก็เป็นวัยรุ่นเนาะแล้วก็อยากเจอเพื่อนอยากไปเล่นกับเพื่อนแล้วเวลาเพื่อนไปเที่ยวกันเราก็อยากไปด้วยอะไรเงี้ยครับแต่เราก็จะไม่ค่อยมีเวลาเท่าแบบเพื่อนๆคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ผมอาจจะเป็นคนที่ทำงานมาก่อนอยู่แล้วแบบช่วงมปลายผมก็จะเรียนกศนอะไรเงี้ยครับก็จะไม่เรียนแบบภาคปกติเหมือนคนอื่นก็ น่าเป็นความชินแล้วมั้งครับแบบเคยชินแล้วด้วยความที่แบบเพื่อนก็เข้าใจด้วยว่าเราทำงานอะไรเงี้ยเพื่อนก็คอย support แบบคอยตามงานให้คอยบอกว่าแบบวันนี้มีการบ้านอะไรเพื่อนก็แบบคอยช่วยอยู่ตลอดก็ขอบคุณเพื่อนครับที่ช่วยกัน
ของผมก็อืม
เราจบเลยนะ
เพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเพื่อน
ไปเที่ยวแล้วเรา
โอ้โห เพื่อนมีทั้งไปเที่ยวทั้งแบบว่าแต่งงานมีลูก
จริงเหรอ
ใช่มีลูกแล้วแล้วแบบเราได้ไปเจอแบบหลานเนี้ยคือตอนแรกตอนที่เราเจอหลานเราดีใจมากเราแบบอุ้ยคนน่ารักจังเลยเราเราอยากอยากเปย์หลานคนนี้จังเลยอะไรเงี้ยอยากเล่นด้วยสักพักก็เริ่มมานั่งคิดกับตัวเองนี่เราอยู่ในยุคที่เพื่อนมีลูกแล้วเหรอเนี่ย ก็ก็ก็เป็นอะไรที่มันเป็นประสบการณ์ชีวิตใหม่ ๆ แล้วก็เป็นภาพใหม่ ๆ ที่กำลังแบบว่ากำลังปรับตัวอยู่เหมือนกันเวลาเจอเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ
สำหรับผมก็ผมโชครู้สึกว่าโชคดีที่มาเริ่มทำงานตอนแบบเรียนจบแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเออเรายังผ่านช่วงนั้นมาแล้วแล้วมันมันคือช่วงที่เราแบบสามารถเต็มที่กับงานได้เต็มที่ครับผมก็เลยอาจจะไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นใช่
จริงที่ที่เนมพูดถูก
มันไม่ได้ฟัง
นี่ครับ
แล้วไปเก็บเลย
ไม่เสียดายเลยนะครับเพราะทุกวันผมทำดีที่สุดแล้วครับ
ไปหล่อเลย
สามสิบวิลงเลย
ถ่ายรูปได้ไหม
แต่พี่อยากรู้อย่างเดียว ตอนนี้มีเวลาซ้อมคอนเสิร์ตกันไหมคะ
ถ้าถามว่าตอนนี้ตารางจัดเสร็จแล้วเรียบร้อย
แต่ยังไม่
รอให้เราเนี่ยลงไปในล็อกนั้นใช่ครับ
เราแค่นั้นเลย
ใช่รอเราเนี่ยแหละลงเข้าไป
รอ
ลงไปซ้อม
ตารางของเราแล้วตอนนี้
ใช่ตารางเราอยู่แล้ว
เราต้องซ้อมหนักขนาดไหนสำหรับคอนเสิร์ต
เรียกได้ว่าอัดอัดอัดปุ๊บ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 ไปเลยแบบทุกวันวันละแบบสิบชั่วโมงเลยครับใช่แบบนั้นเลยตอนนี้
รับเชิญแล้วครับ
จันทร์ถึงศุกร์นี่ฟังฟัง
บอก
วันศุกร์เนาะวันศุกร์แล้ว
อ่า
ไม่ไม่เดี๋ยวไม่มีเรื่องถาม
พี่เนแก้เร็ว
แต่แต่เรา brainstorm กันแล้วใช่ไหมว่าอยากเห็นภาพคอนเสิร์ตเรามาเป็นยังไงของ
เรียบร้อย
แต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คือมีการประชุม
พี่เนไม่ได้พูดเลย
อันนี้พูด
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้มีข้างหลังกระซิบมาครับผมว่าเป็นตารางแบบว่าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับผมใช่แค่นี้เลยฮะ
เช้า
ใช่ครับเช้าถึงค่ำเลย
เช้าถึงค่ำเลย
ตารางใครยากสุดตารางคนใครยากสุด
น่าจะเด็กๆสองคนนี้
นี่ดูมือด้วยชี้เมื่อกี้
เพราะว่าติดเรียนไง
ใช่
เว้ยแต่ผม
การศึกษาต้องมา
เรียนน้อยกว่าปาล์ม
อ่า
เรียนทุกวันเลย
แล้วสะใจ
ปาล์มนี่นี่เราเป็นตัวปัญหาแล้วเนี่ย
ไม่เราก็ยังมาซ้อมตอนเย็นได้ไง
เขาใช้เวลาน้อยกว่าเราไง
โอเคนะ
เขาบอกว่าวันศุกร์อีกอ่ะงั้น
เดี๋ยววันศุกร์เราเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
นะครับ
See you on Friday ครับ